5 ราศีลุ้นเป็นเศรษฐีป้ายแดงปี 2568 นี้ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีลุ้นเป็นเศรษฐีป้ายแดง มีโอกาสโชคดี การงานพุ่งแรง เตรียมตัวรับทรัพย์เข้ามาเต็มๆตลอดปี 2568 นี้ ได้แก่ ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภปีนี้คุณจะได้พบกับโอกาสที่ไม่เคยคิดมาก่อน โดยเฉพาะในเรื่องการเงินและการลงทุนที่มีแนวโน้มว่าจะเติบโตได้ดีอย่างไม่คาดฝัน โชคลาภพาให้คุณได้เจอกับคนที่อำนวย และสามารถช่วยดันคุณไปข้างหน้า ด้วยความขยันและมีระเบียบในงานที่คุณทำ การตัดสินใจที่มั่นคงในเรื่องของการเงินจะทำให้คุณก้าวหน้าสู่ความสำเร็จ และอาจได้ลืมตาอ้าปากอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนในปีนี้ ราศีตุลสำหรับชาวราศีตุลปีนี้จะเป็นปีที่ความโชคดีไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย การเงินของคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างไม่คาดคิด มีโอกาสได้รับมรดกหรือผลประโยชน์จากการลงทุนที่เคยทำไว้แล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นในการตัดสินใจที่เด็ดขาดในช่วงเวลานี้ หากคุณกำลังมองหาทางในการเพิ่มรายได้หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ปีนี้มีโอกาสดีในการก้าวไปข้างหน้าและเติบโตในทุกด้าน ราศีมีน ชาวราศีมีน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวราศีมีนในปี 2568 นี้ อาจจะมาจากการค้นพบความลับ หรือโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ปีนี้คุณจะได้รับแรงบันดาลใจในการทำงาน และมีโอกาสได้พบกับคนที่สามารถให้คำแนะนำที่มีค่าและช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินได้ การรู้จักใช้สัญชาตญาณและเชื่อมั่นในตนเอง จะทำให้คุณมองเห็นในโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ๆที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ราศีมิถุนสำหรับชาวราศีมิถุน ปีนี้อาจจะเป็นปีแห่งการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการลงทุน การตัดสินใจที่สำคัญในช่วงเวลานี้จะนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างไม่คาดคิด มีโอกาสที่คุณจะได้เจอโอกาสทางธุรกิจหรือการลงทุนที่น่าสนใจ คุณจะได้ร่วมงานกับผู้ที่มีความสามารถ และอาจได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรที่ดีในช่วงปีนี้ ซึ่งจะช่วยให้การเงินของคุณเติบโตไปในทิศทางที่ดี ราศีกรกฎสำหรับชาวราศีกรกฎปี 2568 นี้จะมีการเปิดโอกาสใหม่ๆในชีวิต ซึ่งมาจากการพึ่งพาสัญชาตญาณและความคิดสร้างสรรค์ของคุณเอง คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือธุรกิจใหม่ที่คุณกำลังเริ่มต้น สิ่งที่คุณต้องทำคือการเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และไม่ลังเลในการเดินตามทางที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะสม ความสำเร็จและความมั่นคงจะตามมาเมื่อคุณเลือกทำในสิ่งที่คุณรัก ปี 2568 นี้จะเป็นปีที่หลายๆ ราศีได้เริ่มต้นใหม่และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม โอกาสในการเป็นเศรษฐีป้ายแดงมีมาแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะรับมือกับมันอย่างไร การเตรียมตัวให้พร้อมและการตัดสินใจอย่างมั่นใจ จะช่วยให้คุณสามารถคว้าโอกาสเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ ขอให้คุณโชคดีและพบกับความสำเร็จในปี 2568 นี้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ